สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Solvil et Titus X Star Wars Limited Edition 2 เรือนนี้กันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับ ที่แบรนด์นาฬิกา Solvil et Titus เนี่ยจะมีการทำคอลเลกชันพิเศษที่ไป collab กับแบรนด์ชั้นนำนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกหนังหรือว่าการ์ตูน character ทั้งหลายทั่วโลกนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการไป collab กับ Star Wars นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์หนังที่คนเนี่ยชื่นชอบกันทั้งโลกนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในแฟน Star Wars ที่ค่อนข้างจะชอบมากนะ แล้วก็แบบมีของสะสมเกี่ยวกับ Star Wars อยู่หลายอย่างด้วยนะครับ โดยที่รอบนี้เนี่ยทาง Solvil et Titus ก็มีการนำเอานาฬิการุ่น Voyager นำมาทำเป็นตัว base ในการ collab กับ Star Wars ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่านาฬิกาซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็น Style Integrate Bracelet ซึ่งหลายคนเนี่ยชอบแน่นอนนะ วันนี้จะมารีวิวกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูนาฬิกาเนี่ยมาดูของแถมกันก่อนนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในไฮไลท์มากๆที่ทุกคนรอคอยนะ อันดับแรกเนี่ยตัวกล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบกล่องกระดาษขาวๆนะครับ แล้วก็เปิดมาด้านในเนี่ยก็จะมีการแยกดีไซน์กันแล้วแต่นาฬิกานะครับ อย่างตัวเรือนสีดำเนี่ยที่เป็นรุ่น Galactic Empire ก็จะเป็นรูป Darth Vader อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะ กล่องก็สีดำๆเลย แล้วก็สีเนี่ยจะใช้เป็นสีแดงมาแจมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี quote ที่ทาง Darth Vader เนี่ยเขาชอบพูดอะก็คือ you are underestimate the power of the dark side นะครับ เอาไว้แบบเหมือนบัฟคู่ต่อสู้นะครับว่าคุณประมาทพลังของด้านมืดเกินไปประมาณนั้นนะครับ เป็นคำพูดติดหูเลย ด้านข้างก็จะมีรูปของยาน fighter ของพวก Galactic Empire นะครับ เปิดมาด้านในเนี่ยปกตินาฬิกาก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกล่องค่อนข้างจะใหญ่โตเลย แล้วก็ตรงฝาเนี่ยเท่มากนะ ก็จะเป็นลายหน้าของ Darth Vader แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบ cer นะครับที่เอาไว้ให้กับคนที่ซื้อนาฬิกาทุกเรือนนะจะมีใบแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝั่งของ Galactic Empire หน้าตาประมาณนี้ มีรูปนาฬิกาให้ดูด้วยว่ามันเป็นใบของเรือนไหนนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี serial อยู่ ด้านซ้ายก็มีเรื่องราวของ Star Wars Collection นี้ให้ดูคร่าวๆนะ ซึ่งเก๋มากนะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วย A long time ago ซึ่งก็แบบเป็นคำที่ปกติเวลาเริ่มเรื่อง Star Wars เนี่ยมันจะมีคำนี้ขึ้นมาทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีการแถมผ้าเช็ดนาฬิกามาให้ด้วยนะครับ จะเป็นลายที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ระหว่างเรือนสีดำแล้วก็เรือนสีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็น Galactic Empire ผ้าก็คุณภาพโอเคนะครับ ซึ่งใช้จริงค่อนข้างจะ work นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบพวกที่มันเป็นขุยผ้าเยอะนะครับ เวลาเช็ดก็เก็บฝุ่นได้ดีเลย แล้วก็แน่นอนนะครับ จะมาพร้อมกับกระเป๋า ซึ่งรอบนี้กระเป๋ามาเก๋มาก เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่สามารถพับเก็บใส่ซองแบบนี้ได้ โดยที่กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูนะครับ เป็นใบค่อนข้างจะใหญ่เลย ใส่ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตใส่ของนู่นนี่นั่นเนี่ยสบายๆเลยนะครับ แล้วก็เจ๋งตรงที่แบบมันเป็นวัสดุที่มันเบาแล้วอะแล้วก็พับพกพาได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นใบหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยใช้งานแบบจริงจังได้เลยนะครับ เป็นกระเป๋าที่พกติดตัวตลอดแน่ๆ ส่วนของตัวเรือนสีเงินนะครับ กล่องก็จะแบบมีความแตกต่างกับตัวสีดำนะ ก็จะเป็นรูปของยาน X-Wing นะครับ ซึ่งจะเป็นยานที่iconic มากๆของฝั่ง Rebel Alliance นะครับ หรือว่ากองกำลังกบฏนั่นเองนะครับ โดยที่ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าตรงนี้ละ แล้วก็แน่นอน quote คลาสสิกมากๆ May the Force be with you นะครับ ก็เป็นคำพูดที่ใช้กันในหมู่เจไดทั้งหลายนะครับ หรือว่าแม้แต่ไม่ใช่เจไดเขาก็พูดนะ ถ้าเกิดอยู่ฝั่งแบบกองกำลังกบฏอะที่แบบเป็นฝั่งพระเอกนะครับ เปิดมาด้านในก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แล้วก็ฝานะครับ ก็จะเป็นรูป X-Wing นะ ซึ่งพอมาต่อกันปั๊บเนี่ย มันกลายแบบเหมือนเป็นลาย pattern monogram อะไรบางอย่างก็เท่ดีนะครับ ประมาณนี้นะตัวกล่อง ส่วนใบ cer หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเขียนว่า Rebel Alliance ก็เป็นฝั่งพระเอกนะ ฝั่งพระเอกใน Star Wars เนี่ยเขาจะเป็นกบฏเหมือนแบบต่อสู้กับจักรวรรดิอันชั่วร้ายประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปนาฬิกามาให้ดู แล้วก็มีตัวเลขเหมือนกับอีกเรือนหนึ่งเลยนะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นรุ่นไหน แล้วก็นะครับตัวผ้าเช็ดนาฬิกาเนี่ยก็จะมาเป็นลายที่แยกกับตัวสีดำนี่ลายของใครของมันเลยนะครับ ก็เป็นรูป X-Wing มาแบบนี้อ่ะเรามาดูนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปทีละเรือนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาสีดำมาให้ดูทีหลังนะ ขอเริ่มจากสีเงินก่อน ก็อันดับแรกเลยนะครับที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือเรื่องหน้าปัดด้านในนะ เพราะว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมีการใส่ detail ที่มันเกี่ยวกับ Star Wars เข้าไปอีกเยอะประมาณหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวที่มันเป็นรูปยาน X-Wing เนี่ยที่กำลังพุ่งไปด้านหน้านะครับเนี่ยสามลำนะ แล้วก็เส้นด้านล่างเนี่ยจะเหมือนเป็นเส้นความเร็วที่แบบเป็นไอพ่นพุ่งออกมา ก็จะเป็น detail ฝั่งขวา แล้วก็พวก sub-dial ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการใช้ดีไซน์ที่เป็นลักษณะเหมือนกับพวก element ต่างๆ ในฉากของ Star Wars นะครับ อย่างพวกในยานอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นสีขาวตัดกับพื้นที่สีเข้มอะไรแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะ เขาก็หยิบมาใช้ด้วย แล้วก็อยากให้ดูด้านล่างมากๆนะครับเดี๋ยวผมขยับเข็มหลบนิดนึง ตรงด้านขวาล่างเนี่ยจะเป็นโซนที่มันเป็นตำแหน่งของเข็มวินาทีของเรือนนี้ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะ มันจะมีเงาคนอยู่นะครับ ก็อย่างถ้าเกิดเป็นเรือนสีเงินเนี่ยเป็นฝั่งของฝ่ายกบฏเนี่ย มันก็จะเป็นเงาของลุคสกายวอล์กเกอร์ซึ่งกำลังถือ lightsaber สีเขียวอยู่ โดยตัว lightsaber เนี่ยมันคือเข็มวินาทีของเรือนนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองอ่ะเราก็จะเห็นเหมือนกับว่าลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยกำลังควง lightsaber อยู่เป็นวงกลมไปเรื่อยๆ ซึ่งก็คอยชี้บอกวินาทีที่มันกำลังเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบเป็นกิมมิคที่โอ้โหแบบเจ๋งมากอะ่ะ เห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ้โหกรี๊ดกร๊าดเลยนะครับ คนชอบ Star Wars นี่แบบถูกใจกับสิ่งนี้แน่นอน ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น dial ที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนะครับ สังเกตดูว่ามันก็จะมีการปิดทึบมาครึ่งซ้ายแล้วก็ครึ่งขวาเนี่ยจะเปิดโล่งให้เห็นเครื่องนิดนึง แต่ว่าก็จะมีตะแกรงเป็นซี่ๆเนี่ยมาบังไว้ อารมณ์เหมือนกับเป็นพวกเครื่องยนต์ของพวกยานต่างๆนานา ก็เป็นกิมมิคที่เก๋ดีนะ แล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้จะมีการเปิดโชว์ให้เห็นกลไกด้านในที่เป็น balance spring เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาประมาณหนึ่งนะครับ เห็นแบบความเคลื่อนไหวอยู่บ้าง แล้วก็มันจะทะลุไปด้านหลังที่แบบมันเป็นการเปิดโล่งด้วย ซึ่งไอ้ด้านหลังเนี่ยมันมีสีฉาบไปด้วย มันก็เลยแบบจะออกเป็นสีฟ้าๆแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเราเอามือไปบังบล็อกแสงด้านหลังเนี่ยจะดูไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ว่าพอเราหยิบนาฬิกามาโล่งๆเนี่ยนะครับ ให้ด้านหลังมันโปร่งๆอ่ะ ก็จะเห็นแบบมีความเรืองแสงสีฟ้าๆขึ้นมาจากตัวด้านล่างด้วย ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ดีไซน์มา work มากๆเลยนะครับ ส่วนตัว lume เรือนนี้ก็มีมาให้นะ สามารถดูเวลาในที่มืดได้สบายๆนะครับ ค่อนข้างสว่างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยโลโก้ automatic เนี่ยก็ดูแบบทันสมัยมากนะครับ ตัวโลโก้อะไรก็วางไว้ด้านบนเรียบๆแบบนี้ marker รอบๆก็มาแบบอย่างเท่เลยนะครับ ทรงมาใหญ่โตดูมีความเหลี่ยม การขัดเงาอะไรต่างๆ ก็ทำได้ค่อนข้างจะโอเคเลย รายละเอียดหน้าปัดด้านในก็ประมาณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างชอบแล้วล่ะ ส่วนตัวเคสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนเห็นและแบบจะต้องมีความอยากได้แน่ๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย Solvil et Titus จะเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้มีนาฬิกาทรง Integrate Bracelet เยอะนะครับ ก็จะเป็นทรงนาฬิกาทั่วไปอ่ะมีขา lug ทั่วๆไปเลย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเป็น Integrate Bracelet ที่ดู Sport luxury มากๆอ่ะ คืออย่างตัวขอบหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการทำ detail เหมือนแบบเป็นน็อตทั้งหมด 6 อันนะครับ ก็วางไว้รอบๆแบบนี้นะ ซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ก็เป็นการประดับให้แบบมันดูมีความแข็งแรง ดูมีความบึกบึน ดู Sport ดูเป็น industrial look มากขึ้นนะครับ แล้วก็การขัดเงาด้านบนเนี่ยริ้วละเอียดมากนะ เพื่อนๆลองดูริ้วความ clean ความแบบเป็นลวดลาย satin finish เขาก็ขัดมาดีเลย แล้วก็ตัวเคสเนี่ยแน่นอนว่าเป็นทรง integrate bracelet ที่มีการเชื่อมต่อกับตัวสายแบบกลมกลืนมากๆ ซึ่งสังเกตดูว่าขา lug เนี่ยสั้นมากนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง ตอนแรกอ่ะผมเห็นขนาด case size จากตัวหน้าเว็บแล้วอะเรือนนี้ออกมา 44 มิล ผมก็สะดุ้งไปทีนึงแล้วว่าเฮ้ย มันจะใส่ได้เหรอ 44 มิล คนข้อมือเล็กๆ อย่างผมนี่ไม่น่ารอด แต่ว่าพอมาดู case size จริงๆปั๊บเนี่ยสายเนี่ยมันแบบไม่ได้ยื่นมาจากตัวเรือนเลยนะครับ คือขา lug เขาสั้นมากแล้วก็หักเอียงลงมาได้เยอะมากๆ end link อันแรกนี่ก็ไม่ได้มีความกางอะไร แล้วก็ข้อแรกก็หักลงมาได้เลย ไม่ต้องแบบตีโค้งออกไปไกลเท่าไหร่ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่แบรนด์แพงๆ บางแบรนด์ยังทำไม่ได้เลยนะดีไซน์แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเรื่อง fitting มันสบายแน่นอนนะครับ ส่วนตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal ที่ตัดแสงมาได้โอเคเลยนะ หลายๆมุมนี่คือกระจกหายไปเลยเหมือนกันนะ ค่อนข้างจะเคลียร์เลย แล้วก็ขนาด case size นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ วัดออกมาเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 44 มิลเลย ความหนาอยู่ที่ 13.6 มิลนะครับ ส่วน lug to lug ก็ 52.2 มิล แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าฝาหลังเนี่ยจะมีการเล่นดีไซน์มาเก๋มากๆนะ ก็จะเป็นรูปเงาตัวละครที่อยู่ฝั่ง Rebel นะครับ หรือว่าฝั่งพระเอกนั่นเองนะครับ ก็มีตั้งแต่พวกหุ่นยนต์ C-3PO R2-D2 นะครับ เจ้าหญิงเลอาฮันโซโล ลุคสกายวอล์กเกอร์หรือว่าชิวบาก้านะครับชิวี่มาครบเลย เห็นเงาก็รู้แล้วว่าเป็นใคร แล้วก็ด้านหลังสุดเนี่ยก็จะมีเงาของยาน Millennium Falcon ของฮันโซโลมาด้วยนะครับ ก็เป็นสีสวยๆเลยสีฟ้าๆเท่ดี แล้วก็อย่างที่เห็นมันจะมีความแบบเจาะทะลุไปด้านหน้านิดนึงด้วยนะ อันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ แล้วก็การกันน้ำ100 เมตร ก็ถือว่าโอเคนะ ใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วนตัวสายเนี่ยทำมาดีเซอร์ไพรส์เลยนะ ทีแรกไม่ได้คิดว่ามันจะเนี้ยบขนาดนี้นะครับ แต่ว่าพอมาจับตัวจริงดูปั๊บเนี่ย เชื่อได้เลยว่าต้องทำให้หลายๆคนมีความแปลกใจแน่ๆนะครับ เพราะว่าผิวเขาเนี่ยละเอียดลื่นมากๆนะ คือลื่นเหมือนกับว่ามีน้ำมัน oil บางอย่างเนี่ยมาฉาบไว้อะแล้วก็ความคมเนี่ยถือว่าคมแบบคือเวลาลูบๆปั๊บรู้สึกได้เลยถึงความเหลี่ยมมุมดีอ่ะ คือผมอ่ะจะเป็นคนชอบนาฬิกาที่ขอบมันแบบชัดๆสันมันแบบมีความคมๆแหลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้ถูกใจมากเลย แล้วก็มีการลบเหลี่ยมมุมนะครับ แล้วก็มีส่วนขัดเงาเนี่ยซ่อนอยู่ด้านในด้วย แต่ว่าเวลามองปกติเนี่ยไม่ค่อยเห็นส่วนขัดเงาเท่าไหร่นะ จะเห็นขัดด้านเป็นหลักนะครับ แล้วก็ริ้วการสะท้อนแสงเนี่ย ถ้าเกิดขัดมาดีอ่ะมันจะเล่นแบบนี้ได้เนี่ย คือเอานิ้วลูบขึ้นลูบลงแล้วมันจะ พริ้วมากๆนะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์มากสุดยอดจริงๆ แล้วก็ buckle เนี่ยจะมาแบบเป็นบานพับใหญ่โตแข็งแรงแน่นหนาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสายนะ แล้วก็ตรง buckle เนี่ยก็จะมีแบบเหมือนเป็นฟอนต์ของ Star Wars เนี่ยจะเป็นภาษา Star Wars ก็จะเป็นประมาณนี้กันนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Star Wars ตรงนี้ด้วย มาลองทาบข้อให้ดูนะครับ เรือนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ตัดสายให้ดูนะครับ แต่ว่าลองทาบให้ดูนะว่า feeling เป็นยังไง อันดับแรกกันเลยนะครับที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือ เวลามองจากด้านบนน่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กางแฮะ ขนาดข้อมือผม 5.5 นิ้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเจอเคส 44 มิลน่ะยังไงก็กางนะครับ อันนี้แบบไม่กางเฉยเลย แล้วก็ดูเนียนตามากๆนะครับ อย่างเงี้ย มองไกลๆก็รู้สึกว่า เฮ้ย fitting มันดีมากเลยอะความรู้สึกของการอยู่บนข้อมือเนี่ย เหมือนกับนาฬิกา Integrate Bracelet ไซส์ 39-40 มิลได้เลยนะครับ อันนี้ทำมาเป็นเคสที่หลายๆแบรนด์ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ ใส่ดีมาก แต่ว่าเรื่องความหนักความถ่วงต้องบอกว่าเอาเรื่องนะ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยถ้าเกิดแบบสายครบทุกข้อแบบนี้นะครับ น้ำหนักมันจะประมาณ 200 กรัมนะ ดังนั้นก็ถือว่าต้องอาศัยแรงในการใส่นาฬิกาเรือนนี้ทั้งวันอยู่เหมือนกันนะครับ คนข้อมือเล็กเนี่ยจริงๆ fitting อ่ะได้ แต่ว่าก็ต้องแบบบริหารข้อมือนิดนึงให้มันมีแรงหน่อย เพราะว่าน้ำหนักถ่วงเยอะ แล้วก็เราจะรู้สึกถึงความมีเหล็กตันๆเหล็กแน่นๆเหล็กที่มันแข็งแรงเนี่ยอยู่บนข้อมือเราตลอดเวลานะ คือเอาจริงมันก็ได้ความรู้สึกแบบ robust ดูแบบสมบุกสมบันดูลุยดีอ่ะ แต่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังไว้ก่อนว่ามันจะไม่ใช่นาฬิกาแนวใส่ชิลใส่สบาย ใส่เบาๆทั้งวันอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องสายเนี่ยต้องบอกว่ายอมเลยจริงๆนะ เวลาอยู่บนข้อปั๊บเนี่ยแล้วหมุนขึ้นหมุนลงแล้วมันแบบสะท้อนแสงแบบเนี้ยคือแบบ มันเล่นแสงได้ดีมากจริงๆนะเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับการขัดเงาของเรือนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาสไตล์ Integrate Bracelet ที่ทำทรงมาได้ดีลงตัวมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าขนาดจะใหญ่ขนาดเนี้ยแต่ว่าคนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้สบายเฉยเลย เป็นอะไรที่ทำไม่ได้ง่ายนะ แต่เรือนนี้ก็ทำได้นะครับ โอเคมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรือนสีดำกันบ้างนะครับ ถึงคิวของฝั่ง Galactic Empire แล้ว เรือนสีดำนะครับก็แน่นอนว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยจะมีการเปลี่ยน detail ที่มันแตกต่างกันไปกับตัวที่มันเป็น Rebel Alliance อยู่แล้วนะครับ ด้านบนขวาเนี่ยจะเป็นรูปเงาของยาน fighter ของฝั่งตัวโกงละนะครับ อย่างดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็จะนั่งขับยานด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทรงที่แบบดูมีความเท่มากกว่ายานอื่นๆประมาณหนึ่งนะ ส่วนยานของลูกน้องเนี่ยก็อาจจะเล็กๆหน่อยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ detail ต่างๆนานาที่เป็นแผง grille เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยด้านซ้ายประมาณนี้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยสังเกตดูว่าตรง sub-dial ที่เป็นเข็มวินาทีอ่ะก็จะเป็นเงาของดาร์ธเวเดอร์ละ แล้วก็ถือ lightsaber สีแดงอยู่ แล้วก็สังเกตดูว่าเงาเนี่ยจะยืนคนละทิศกับตัวฝั่งของพระเอกด้วยนะครับ คือจะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็จะควงดาบ lightsaber ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เป็นสีแดง ซึ่งแบบ ชอบคอนเซปต์นี้มากเลยนะครับ เห็นแล้วแบบเออมันเก๋อะทีแรกตอนดูจากในรูปนึกว่าเป็นแค่การตกแต่งธรรมดา แต่ว่าพอมาเห็นตอนมันควงนี่แบบมันเจ๋งมากนะครับ แล้วอย่างเงี้ยสมมุติว่าเพื่อนๆมี 2 เรือนอะแล้ววางอยู่ด้วยกันอะเราจะเห็นว่าเหมือนกับ 2 เงาเนี่ยมันกำลังเตรียมต่อสู้กันอยู่นะครับลุคสกายวอล์กเกอร์ดาร์ธเวเดอร์แบบเนี้ยกำลังเตรียมเข้าปะทะกันเลยนะครับ ก็ เก๋ดีนะครับ หันหน้าประชันกันประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยจริงๆคล้ายๆกับตัวสีเงินละ เพราะว่าก็เหมือนกันแหละนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันทรงเดียวกัน แต่ว่าก็เคลือบสีดำเข้ามาเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้feeling เปลี่ยนไปเยอะมากนะ ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เป็นธีมของ Darth Vader อยู่ละ ฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็จะมาทางสีดำๆอยู่ละ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะเป็นรูปของหน้า Darth Vader แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเงาเรื่องราว story อะไรเล็กน้อยสะท้อนอยู่ในหมวกด้วย ก็เท่เลยนะครับ มี quote ของเขาอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวสายอะไรต่างๆนานาก็จะมีความเงาอยู่บ้างนะครับ แต่แน่นอนไม่ได้สะท้อนแสงเท่ากับสีเงินอยู่ละ แต่ว่าก็ยังมีความสามารถในการกระจายแสงอย่างเงี้ยอยู่นะครับ เวลาเอานิ้วลูบๆเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นริ้วๆสะท้อนอยู่บ้างนะ สวยนะ ความลื่นก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ลื่น smooth ใสดีมากๆ แล้วก็ตรง buckle ตรงนี้ก็จะมีภาษา Star Wars เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำเงา ส่วนโลโก้เนี่ยจะสกรีนมาแบบมีสีขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่ได้ดูเรียบมากเหมือนกับตัวสีเงินนะ อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลย fitting ไม่ต่างอะไรกับสีเงิน เพราะว่าไซส์เดียวกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าแน่นอนความดุดันเนี่ยถือว่ามาเต็มกว่ามากๆ ซึ่งมันจะดูเป็นนาฬิกากิมมิคมากกว่าตัวเรือนเงินน่ะ คือตัวเรือนเงินเนี่ยมันจะดูเหมือนแบบนาฬิกาทั่วๆไปอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันคลาสสิกมากแล้วก็มันใส่ง่ายอ่ะ คือหน้าปัดสีน้ำเงินน้ำเงิน ถึงแม้ว่าจะมีdetail อะไรมาเยอะก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังจะพอคุมโทนเรียบๆได้อยู่นะครับ ใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศชิลๆอย่างเงี้ยที่ต้องการความเรียบร้อยอ่ะพอได้นะ แต่สีดำแดงเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเหมาะกับวันที่แบบไปเที่ยววันแบบสบายๆ วันที่ต้องการจะแสดงความเป็นตัวตน หรือว่าไปงานที่มันเกี่ยวกับ Star Wars อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะ match กันได้ไม่ยากเลยนะ แล้วก็การแต่งตัวสีดำก็จะดูแบบ dark ดูคุมโทนมืดๆมากๆนะครับ คือใครที่แต่งตัวโทนดำอยู่แล้วอะใส่เรือนนี้เข้าไปนะ มันจะมีความเติมสีแดงเข้ามาในการแต่งกายให้นิดนึง แล้วก็จะดูแบบดุดันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงไม่ต้องเป็นแฟน Star Wars ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบคู่สีประมาณแบบนี้ได้ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะ ตัวสีดำก็ Sport ดี ตัวสีเงินก็ใส่ง่าย ใส่ได้หลายโอกาสดีนะครับ ยังไงก็ลองไปเลือกกันได้แล้วแต่ความชอบเลย ส่วนราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวสีเงินนะครับจะอยู่ที่ 22,900 บาท แล้วก็ตัวสีแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 24,500 บาท ผลิตมารุ่นละ 200 เรือนเท่านั้นนะทั่วโลกเลย ซึ่งต้องบอกว่าน้อยมากแฟน Star Wars เขาเยอะมากเยอะแบบไม่รู้หลักกี่สิบล้านร้อยล้านคน แล้วมี 200 เรือนเนี่ยคือยังไงมันหมดเร็วแน่ ๆ อยู่ละ ในตอนที่ถ่ายรีวิวเนี่ยต้องบอกว่ามีบางเรือนใกล้หมดแล้วด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปดูบนเว็บเอาเองนะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ บนเว็บไซต์ของ Solvil et Titus นะที่ผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ